เปิดศักราชใหม่ต้อนรับปีมะเส็งด้วยงานใหญ่สุดปังสำหรับพระเอกหนุ่มตี๋อินเตอร์อาเล็กธีรเดชที่ล่าสุดสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันประจำกรุงเทพได้มีการแต่งตั้งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันประจำกรุงเทพประจำปี 2568 โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยณโรงภาพยนตร์เฮาส์จากย่านมิตรทาวน์เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2568 พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์สั้นส่งเสริมการท่องเที่ยวไต้หวันเรื่องไต้หวันมะหรือ TaiwannaGowithMe โดยมีเป้าหมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยให้เดินทางไปเยือนไต้หวันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งใช้วิธีการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านทางภาพยนตร์สั้นที่จะทำให้ผู้ชมรับชมสามารถเข้าถึงไต้หวันได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
哦，
那你先讲好了。
我先讲是不是？
对对对。
我们今年其实就是非常荣幸可以邀请我们的这个坤阿雷克来担任我们的代言人。那刚刚我们也讲到，我们今年会有一整年的这个宣传活动，包含这个旅展，那包含这个展销会，这个 Travel Fair，还有我们11月份，会有这个坤阿雷克在台湾的独家活动。那当然就是希望说，台湾妈它不只是一个我们的宣传的口号，一个 slogan，更希望是可以让它变成一个具体的行动，然后可以让所有的泰国朋友都能够到台湾旅游。
ก็ต้องบอกว่าสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันในปีนี้นะคะมีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้รับเกียรติจากคุณอเล็กซ์นะคะมาเป็นทูตโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับไต้หวัน ซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้นะคะทางไต้หวันเองเนี่ยมีแผนการโปรโมทมีกิจกรรมเนี่ยตลอดทั้งปีเลยนะคะ อย่างที่ พี่ๆสื่อมวลชนได้เห็นแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเดือน6นะคะที่เราจะมีงานไต้หวัน Day นะคะแล้วก็เดือน 9 งานช่วยไต้หวัน Travel Fair นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในเดือน 11 ที่จะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคุณอเล็กซ์เลยนะคะ ที่จัดที่ไต้หวันก็อยากจะขอให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ แฟนคลับที่สนใจนะคะ มาร่วมงานกันได้ค่ะ
好，那去年去台湾的这个泰国的旅游人数啊，即将要突破40万人。那当然呢，相对的台湾呢，来到这个泰国的人数突破了100万人。那我想在这个疫情之后，那台湾跟泰国人与人的这个交流越来越热络的状况之下，那我们也预期啊，今年在我们的坤 Alex 的代言之下，可以带动更多的泰国朋友到台湾来观光。
ก็บอกว่าในปีที่แล้วนะคะ คนไต้หวันมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ กว่า 1 ล้านคนในขณะที่คนไทยนะคะ ไปเที่ยวที่ไต้หวันเนี่ยก็เกือบ 400,000 คนเลย ซึ่งบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมาก แล้วก็หวังว่าในปีนี้นะคะ ภายใต้การกิจกรรมของทางสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันนะคะ แล้วก็ภายใต้แบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของเรานะคะ คุณอเล็กซ์ก็คาดหวังว่าในปีนี้นะคะนักท่องเที่ยวชาวไทยที่จะไปเยือนไต้หวันนะคะ จะมากถึง 500,000 คนค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่า ในคลิปยังน้อยไปด้วยซ้ำครับผมคือในหนังสั้นที่ออกมาเนี่ยสถานที่ยัง มันต้องไปเห็นของจริงอะฮะคือนอกเหนือจากสถานที่ ที่ในภายในหนังสั้นแล้วเนี่ยจริงๆยังมีอีกหลายที่ที่พวกเราได้ไปที่พวกเราได้เห็นแต่ว่ามันอาจจะออกมาในหนังสั้นไม่หมดครับผมยังไงฝากติดตามรายการของเล็กด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเล็ก จะมีไปถ่าย vlog ของเล็กเองด้วยเพราะฉะนั้นฝากติดตามแล้วก็ รอคอยดูทริปไต้หวันของเล็กในครั้งหน้าด้วยครับผมซึ่งมันมีอีกหลายที่จริงๆอยากให้รอดูครับผม
我先哦，unseen 的景点哦，其实就是我觉得台湾其实就是有各种，我们现在在推所谓的主题旅游，因为我们现在在推有目的地的旅游嘛，所以我们希望可以推荐更多主题式的旅游来，让大家可以到台湾做深度旅游。那主题式的旅游其实就包含像宗教，我们现在其实全台湾有超过1万间的这个宫庙哦，所以我们现在也在跟旅行社合作来推所谓的宗教的祈福啊、朝拜之旅。那比如说，如果是喜欢吃美食的民众，其实台湾现在也有超过300个获得米其林跟必比登推荐的餐厅哦，所以也很适合来推荐给这个泰国的民众这样子。
那我也补充一句，那就是在台湾，我们有一句很有名的话，就是台湾最美丽的风景是人。那希望透过人与人之间的这个互动，特别是泰国朋友跟台湾朋友之间的交流，能够让两国更加的了解，能够有更多的互动。那 unseen 的部分的话，我想很重要一点，还是要透过彼此的交流和沟通才能够看到。那也期待泰国朋友到台湾的时候，不只是体验到这些美食美景，也能够感受到台湾的人情味。
ค่ะก็สำหรับทางผอ.ซินดี้นะคะที่อยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวไต้หวันในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าจุด unseen ของไต้หวันนะคะคือในปีนี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยอยากจะโปรโมท ในสโลแกนที่ว่า เป็นการท่องเที่ยวอย่างมีจุดหมายไม่ใช่แค่จุดหมายแห่งการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละตามสถานที่ต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะมีเรื่องราวที่น่าประทับใจที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวนะคะไปค้นพบเองอย่างเช่น อย่างชาวไทยนะคะเป็นสายมูใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าในไต้หวันเนี่ยมีวัดวาอารามศาลเจ้านะคะมากกว่า 10,000 แห่งเลยซึ่งรอให้ทุกคนเนี่ยไปค้นหาอยู่นะคะแล้วก็รวมถึงอาหารอร่อยนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีตั้งแต่สตรีทฟู้ดจนกระทั่งถึงแบบมิชลินสตาร์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยร้านในไต้หวันนะคะก็ติดอันดับมิชลินเนี่ยมากกว่า300ล้านค่ะส่วนของท่านผู้แทนรัฐบาลนะคะก็อยากจะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดของไต้หวันนะคะก็คือผู้คนอยากจะให้ชาวไทยทุกคนนะคะได้ไปสัมผัสถึงวัฒนธรรมมิตรไมตรีจิตความอบอุ่นของคนไต้หวันนะคะแล้วพวกคุณจะพบถึงความ unseen ของไต้หวันที่แท้จริงค่ะ